วันนี้เราจะมาอธิบายการใช้ลำโพง Party1 กันนะครับ ว่าปุ่มต่างๆ จะใช้กันยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูกันได้เลยนะครับ มาเรียนรู้กันปุ่มแรกกันเลยครับ ปุ่มนี้จะเป็นตัวสวิตช์ปิดเปิดนะครับ เวลาจะปิดเปิดเครื่องให้กดปุ่มค้างไว้นะครับ ปุ่มด้านซ้ายมือที่เป็นรูปศรนะครับ ชี้มากกว่าน้อยกว่าแบบนี้ครับ เป็นปุ่มที่คอยปรับเพิ่มเสียงนะครับ ของตัวเสียงลำโพงที่เรากำลังเปิดไว้อยู่ หรือจะเป็นการลดเสียงแบบนี้ก็สามารถทำได้กดค้างไว้อย่างเดียวกันเลยนะนี่เราจะกดเปลี่ยนเพลงนะ หรือจะเป็นปุ่ม reverse นะครับ สามารถย้อนกลับมาที่เป็นเพลงของเพลงเดิมได้เลยนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบให้ดูนะ อันนี้เป็นปุ่ม pause นะครับ หยุดเพลงปุ่ม play reverse นะครับ ย้อนเพลงกลับมา forward นะครับ ข้ามเพลงไปด้านหน้า
มือถือใหม่
แบบนี้กันเลยนะครับเดี๋ยวเรากดย้อนไป
มือถือใหม่
จริงอย่างที่เขาว่าดี
ข้ามไปกดย้อนกลับมา
ก่อนอ่านข่าวเช้า
กลับย้อนกลับมาเป็นเพลงเดิมเรียบร้อยแล้วนะครับ ปุ่มที่สำคัญที่สุดนะจะเป็นปุ่มนี้ครับ ปุ่มโหมดหรือปุ่ม TWS นะครับ ตัว TWS เนี่ยแปลว่าตัว True Wireless นะครับ สามารถเชื่อมต่อลำโพง 2 ตัวเนี่ยของรุ่น Party1 น่ะ กดปุ่มนี้ปุ่มเดียวสามารถเชื่อมต่อลำโพง Party1 2 ตัวได้ไปพร้อมกันเลยนะเดี๋ยวเราขอลดเสียงหน่อยนิดนึงครับ เวลาเราพูดจะได้ชัดเจนนะ เวลากดปุ่มโหมดนะครับลองกดดูปุ่มโหมดคืออะไร ปุ่มโหมดนี้สามารถปรับไปที่วิทยุ FM ได้นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ จะไปต่อที่ตัวบลูทูธถ้าเกิดว่ากดไปเรื่อยๆนะ ตัวลำโพงรุ่นนี้จะต่อเข้ากับตัว BT คือบลูทูธ USB AUX แล้วก็ต่อในเรื่องของตัวไมโครโฟนได้นะครับ ต่อมานะครับ เราจะกดในเรื่องของตัวปุ่มที่เป็นปุ่มเมนู ปุ่มเมนูปุ่มนี้นะครับ จะปรับเรื่องอะไรบ้างปุ่มที่ 1 ปุ่ม
Bass tuning.
bass tuning ก็คือปรับเสียงเบสนะครับ ปุ่มที่ 2 Treble ก็คือปรับเสียงแหลมนะครับ
Treble tuning.
ปุ่มที่
Microphone volume tuning.
3 เสียงไมโครโฟนนะครับ เสียงที่ 4 ไมโครโฟน
Microphone echo tuning.
Echo นะครับ เวลากดเสียงไมโครโฟน Echo ก็สามารถกดลดเสียงตรงนี้ได้ครับ ลงไปจนสุดเลยนะครับ ตัวถัดมานะครับของตัวลำโพงตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวรูปหลอดไฟตัวนี้ หลอดไฟตัวนี้ปรับเรื่องอะไร ปรับเรื่องของตัวแสง LED นะครับ ก็คือเราสามารถปรับแสงหรือปรับสีนะครับของตัวไฟที่อยู่ด้านหน้าของตัวลำโพงได้เลย ก็สามารถกดไปได้เรื่อยๆนะครับ ปุ่มถัดมาคือปุ่มอย่างนี้ครับ จะเป็นคล้ายๆปุ่ม EQ ตัวปุ่ม EQ นะครับ สามารถกดปรับเสียงตัวดนตรีนะครับ EQ จะเป็น แจ๊สร็อกป๊อปคลาสสิกนะครับ ได้หมดเลยนะครับ จะอยู่ปุ่มนี้ในการปรับเสียงของตัว EQ ได้นะครับ การใช้งานเบื้องต้นจะอยู่ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดูช่องด้านหลังนะครับ ก็จะมีช่องเสียบ Type C นะครับ เอาไว้เสียบสายชาร์จนะครับ ที่เป็น Type C รองรับการเชื่อมต่อ USB นะครับ หรือ Flash Drive มาเสียบตรงนี้ ส่วนปลั๊ก AUX นะครับ มาเสียบช่องนี้ ช่องนี้จะต่อไมโครโฟนได้เพิ่มเติมต่อจากนอกเหนือจากไมโครโฟนลอยที่เราแถมให้ ส่วนช่องด้านล่างตรงนี้จะเป็นช่องลมนะครับ ในการขับเสียงเบสตรงนี้ออกมานะครับ ใครสนใจตัวลำโพง Party1 นะครับ สามารถเข้ามากดสั่งซื้อกับร้าน 9X Smart Electric กันได้เลย ใครสงสัยวิธีการใช้งานยังไง กดสั่งซื้อกับทางเราร้านเราแล้วยังใช้งานไม่เป็นทักมาบอกกับแอดมินเราได้เลยนะ เดี๋ยวทางเราสอนเพิ่มเติมให้